สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พี่น้องปองัฝ่ายสุภูสุขครับพี่น้องมื้อนี้
บ
บ่าวโพหนุ่มนานครพนม กับบ่าวโอม
อมนะครับผม
ครับผมมาทางไกล ว่ามาหาเยี่ยมยำ ว่าสิเฮ็ดมัก บาร์บีคิวครับผม
บาร์บีคิวหมูย่างข้อหมูย่างนะครับหรือหูหมูย่างนั่นเองนะครับผม
ครับ อืมมา เฮ็ดจังไดนะครับผมอันสูตรมักทั้งผุนเพิ่นมาจังไดมีหยังแหน่
สูตรหมักก็จะมีนะครับกระเทียมกระเทียม ขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการโขลกกระเทียมใช่ไหมครับ
กระเทียม แมนครับผมกระเทียม
ครับ
ใบหัวชิงไข่
หรือตะไคร้ตะไคร้ไอ้ภาษาอังกฤษเขาว่าจังไหนคุณครับ
ครับ ผม
ภาษาญี่ปุ่นเขาว่าจังไหนครับ
ญี่ปุ่นกะตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้
เออ
แล้วก็รสดีครับผม
โย
ครับอืมประมาณนี้เนาะแล้วก็ ของหวานจังหน่อยปุ๋ยครับผมปุ๋ยมนุษย์กินหรือปุ๋ยคนนะครับเด้อ
ครับผม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม
ยิ่งใส่ยิ่งอร่อย
แมน
ยิ่งมากยิ่งนัวนะครับผม
แมนครับผม
รสดีรสดี
มา
โย
ขั้นตอนแรกเลยบัดนี้เข้ากับจีโคกระเทียมมักเนื้อนะครับบัดนี้
โย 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 ขณะนี้นะครับก็หนุ่ม
เสียงพินกับมวลเนาะพี่น้องเลย
หนุ่มนาพโนนะครับกำลังเตรียมครกนะครับครกครกครกนะครับผม
ครับผม
ถาก่อนจะเข้านะครับเด้อครับเด้อครับเด้อครับ โย
อืมวิธีตำกระเทียมมันก็ต้อง เขาก็ต้องมีลีลาเดี๋ยวต้องต้องโยกหน่อยนะครับมันต้องกระดาษมันถือว่าเสียบเลยสูตรมัน
อันอัน ทางอีสานเขาว่าคันเฮ็ดอาหารไปนำ ฮ้องเพลงไปนำหรือฟังเพลงไปนำมันสิได้เมียเฒ่าได้พี่
หูแมนบอกครับโอ้ยว่าไประบาดเนี่ยเอ้าเทาก็เอาละไป
ใส่สากอยู่ใส่แล้วครับสากสากสาก
ครับอุ้ย
ซักคือซักคือ
ซากคือโอ้นี่ฮ่องโกครับซากคือ
ซักคือ
ซากคือ
ซักคือ
อ้าว มันหลีอยู่นี่ครับผม
โอ้โห
ให้บ้าโอม
อู้ เฮ็ดจังไรผมบ่ถนัดเลยครับเรื่องนี้
เอาว่ะ
ผม
ให้บ้าโอมตำแบบ
ผม ผมบ่ค่อยถนัดปานใดครับอันนี้เป็นการโขลกนะครับโขลกกระเทียมนะครับกระเทียม โยโย
ครับผม
อ่าได้ที่แล้วนะครับผม ได้ที่เป็นเรียบร้อยนะครับผม
มัน
อ๋อยังไม่พอเหรอครับ
บ่ครับผม ต้องใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายกับหอมครับผม ตามด้วย ใบ
ตะไคร้
ใบตะไคร้ครับผม
อ๋อ
ใส่อย่างน้อยใส่เพราะว่า
โยโย
ใส่อย่างน้อยเพราะว่าให้มันหอมนะครับผม ดับกลิ่นครับผม อืม ประมาณนี้ โอเค
โย
เนี่ย
อ๋อ
มันต้องเฮ็ดไปนะมันต้องมีความสุขด้วยครับ อาหารมันสิออกมาอร่อยครับผม ตามด้วย
รสดีอูมามินะครับผมอูมามิ
รสดีครับผมจากหน่อย
อันนี้จากค่ายไหนครับจากค่ายไหนครับ
จากค่ายไดนอนเนาะ
อายิโนโมโต
ครับ
รสดี
โรสดี
ทงพาสแกนทอส
แมนครับผมเอ้าตามด้วยยังครับผมบ้าวอม
อ่าผงนัวครับผงนัวหรือปุ๋ยปุ๋ยครับปุ๋ย
เออแมนปุ๋ยครับผมปุ๋ยหาปุ๋ยจังหน่อย ตามด้วย น้ำตาลครับผมน้ำตาลขาดบ่ได้เด้อ
Play no.
น่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
อืม
สวัสดีทุกทุกท่านที่ ติดตามนะครับติดตามหนุ่มนาพโนคนโก้นะครับผม
หนุ่มนานครพนมคนโก้ครับผมอ๋อ
คนโก้นะครับผม
บ้าวอมคนเลยครับบาทเนี่ยมานุษย์ไปเลย
โอ้
สอดหอยไปยังไง
ซอสหอย
ครับผมให้มันนัว สับ
ครับผม ผมว่ามันมันเอาอีกจังหน่อยป่ะพี่
อีกยังน้อยบ่ครับผม
แม่นครับผม
มา เอา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god รู้สึกว่าทุกมือมันสิ
ครับผม เอา เครื่องดื่มชูกำลังเด้อพี่น้องเด้ออย่าสูบไปเบิ้งกันไกล
วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วม ถ่ายวิดีโอนะครับกับไอ
บ่าวโพหนุ่มนานครพนมครับผม
ครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นจังใดจังใดก็บอกว่าหูครับผม
อืมขาดบ่ได้แม่น พริกไทยครับพริกไทย พริกไทยใส่จักหน่อยถ้าบ่ใส่มันบ่หอมครับผม อ้าวครับผม ถ้าอยากให้ ถ้าอยากให้มีสีสันมากกว่านี้เนี่ย ให้เนื้อออกมาแบบสีแดงอองตองงามๆเนี่ย
ครับผม ตรงตรงไส้ยังครับพี่ครับ
ต้องใส่
โอ้ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำครับผม
ซีอิ๊วดำครับเอาเขาคือว่าซีอิ๊วขาวครับ
ครับผม ซีอิ๊วขาวนี่มันจะแซ่บจะนัวครับผม
อ๋อ
แต่ว่า ซีอิ๊วดำนี่มันจะเฮ็ดให้ออกมีสีสันมีรสชาติแล้วก็กลิ่นหอมนิดนึงครับผมใส่
อ๋อครับผม ครับผมใส่เลยครับผม
สูตร ครับผมประมาณนี้ใส่ลายบ่ได้มันสีดำแห้งมันสิบ่แซ่บครับผม
อืม ขึ้นสีดำแฮะ อัน คิดผมคิดไปหอดใจเลย
เออไว้มาครับ อุ้ยมื้อนี้สุดยอดครับผมบ่าวโอมมา ทางไกลจากโกเทมบะ
กูเทมบานนะครับผม
มาเดินทางมาว่ามาเยี่ยมมายำบ่าวโพหนุ่มนานครพนมก็เลยจัดคลิปบาร์บีคิวครับผม เอาเราก็มาร์กไว้ตรงนี้แล้วก็ ทิมไว้ประมาณห้าหรือสิบนาทีครับผม
ขอ
ปิด
ครับผม ขอยอดไลค์ขอยอดติดตามหน่อยนะครับผม
ทิมไว้ ทิมไว้ประมาณห้าหรือสิบนาทีครับผมก็คือ ติดตามกันต่อไปครับผม
เดี๋ยวจะมีผลงานเพลงนะครับผลงานเพลงให้รับชมรับฟังเร็วๆนี้นะครับผม
เดี๋ยว โอเค ครับผม ติดตามกันต่อไปครับหลังจากที่เรา
ครับ
หมัก หมูหมักมิมิหมูนะครับผม
ครับผม
หรือมิมิมาก
มิมิหูครับผม
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาสู่ขั้นตอนของการทำน้ำจิ้มนะครับผม
ครับผม
ส่วนส่วนประกอบหรือวัตถุดิบก็จะมีดังนี้นะครับผม
วัตถุดิบมีกระเทียม
นี่นี่คือนะครับผมกินนี่คู่จะไหนนี่นี่คือนะครับผม
บัก
พริกนะครับพริก
ครับผมบักพริก
มาพริกนะครับผม
นะ บักพริกแล้ว
บ่แม่นบักปิ้นบ่
จิริจิริ
อืมบักพริก
บ่ บ่แม่นบักปิ้นบ่บักพริก
ครับผม
ว่าอืม
บ่
แล้วก็รากผักชีนะครับผม
ประมาณนี้แหละแล้วก็ ผัก
จะใส่ทั้งต้นก็ได้หรือว่าถ้าใส่รากผักชีก็จะเพิ่มความหอม
ครับ
ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับผม แต่ว่า
ใส่รากแนวอื่นบ่ได้บ่
บ้านผมบ้าน
บ่ได้เลยครับผม
ผมนี่เอิ่นว่าหอมป้อมเนี่ยนี่ครับผม
หอมป้อมเอามันมันมันป้อมบอนไหนนะ
หอมป้อม ใบมันป้อมป้อมคอดอคือแหล่ไหมครับของเขาเอิ้นหอมป้อม
บ้านผมก็หอมป้อมครับ
น่ะ
อ๋อ
สรุปว่า
โอ้ยบ่แม่น
หอมป้อม
หอมป้อม
บ้านบ้านผมบ่ได้เอิ้นหอมป้อมบ้านผมเอิ้นเฮียน
เฮียน
เอาวะเยี่ยนวะอ๋อ
อืมบ้านก็บ้านก็เฮียน
เอาคือว่าเฮียนเนาะ
บ้านก็เฮียนตั่วครับ
อ๋อ โอ้
ไปแล้วครับไปแล้วแต่ละคนไปแล้วไปไกลแล้วอ๋อพี่น้องเบ้าหลายมันกระสิ
ครับผม
ออกไปเนาะเข้ามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันก่อนดีกว่าครับผมอันดับแรก ผมกะสิใส่
ใส่พริกลงไปนะครับผม
พริก
ประมาณสิบเมตรนะครับผม
หรือบักเผ็ดเอาให้บ้าโอม
อ่าครับผม ครับผม
ตำครับผม
โครกครับผม
ตำละโคกอันเดียวกัน อาเจียนผักชีครับผมอันนี้อาเจียนผักชี
เดินผักชีรากผักชีนะครับรากผักชีนะครับผม
ใส่ลงไป เอา
ใส่แต่อาเจียนผักชีเด้ออย่าใส่อาเจียนคนเด้อ
ภาษาไทยครับผม ภาษาไทยลากลากเลยห้าห้างของภาษาอีสาน
ใส่กระเทียมลงไปหนึ่งเม็ดนะครับ
ภาษาอีสานว่าห้าง
แล้วก็เพิ่มไปอีกสองเม็ดนะครับ
ห้างนี่ภาษาไทยว่าอะไร อาเจียนมันครับเอาผมชิใช้ อาเจียนผักชีไปอีกสองพัน
คันคันภาษาสัตว์ก็อย่างไรครับพี่หูว่า
ว่างเลยครับผม
สำรอก
สำรอ สำรอ
อย่าไปใส่กับไผ่นะครับข้ามนี้ครับ
สำรอผักชีบ่ครับ
สำรอกผักชี
ภาษาอย่างนี้
ได้ความคิด อันนี้
ยอด
สำหรับเลยเขาใส่กับสัตว์นะครับห้ามใส่กับคนหรือเปล่า
เออจะห้ามใส่กับคนนะ เอออันนี้
เพราะฉะนั้นจะถือจบแก้ว
คือ ถ้าเอา คือเขา มันก็ต้องนั่นจังหน่อยเนาะพี่น้องปองไปคือคำศัพท์ ภาษา อิโรอิโร
อิโลอิโล อิ
ขั้นภาษาญี่ปุ่นครับผม
อิโลนะคตบะเดสนะ
หลายอย่างหลายแนว อืมหลายอย่างหลายแนวที่เขาบ่รู้เขาก็
เออ
แชร์ประสบการณ์ครับพี่น้อง มา
ครับผม
แก้ว
ครับ
คือบ้าผมว่าละเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอเคเลย
มาเห็นปะ โขกเรียบร้อยมั้ครับเนี่ย
ครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ
ขั้นตอนต่อไปบานี่กะสิ
ปรุงนะครับปรุง
สูงกว่าครับผม
ครับผม
ผมจะปรุงยังไงครับเอี่ยวคือหวานแต่เนาะมันพินแหม อุ้ยสุดยอดพี่น้องปองไปนะ
บาง
คลิปนี้ผม
บางบางคนบางท่านนะครับอาจจะปรุงอยู่ในครกก็ได้นะครับผมหรือว่าปรุงตักออกมาปรุงครับด้านนอกก็ได้นะครับผม
ครับผมแก้วเจ๊โอ้ได้มาใส่เนาะข้าวมาแก้วนี่ฮึ
แก้ว
บ้าผมได้มาใส่เนาะข้าวมาแก้วนี่ฮึ
โอ้ ซองดูฮีซัง จักอยู่บ่ครับซองดูฮีซัง
ผมบ่ถึงเลยครับผม
อ่ะแก้ว
ผมช่องไก่ไหมครับ ไม่บ่ถึง
ซ่องกายมันก็เห็นสั้นนะพี่
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าอย่าให้นี่เลยครับผม
โอ้ต้อง
อย่าให้เสียประโยชน์ปัญญาเด้อพี่น้องป้องไปเนี่ย
ต้องต้องเอาให้เกลี้ยงมาครับหรือยังไง
คือหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดได้ไหนครับพี่
ถ้าเขาเฮ็ดนี่ปุ๊บ มันสิเป็นแห้ง
แห้ง
ครับเขาต้อง
อ๋อ
น้ำนิดๆครับผม
อ๋อ เติมน้ำนิดๆนะครับผม
บ่แม่นน้ำเปล่าบ่ครับ
ครับผม
เออคือการครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่ากับน้ำนิดๆละครับผม มือกล่องจะออกไหนกับมือกล่องครับผม มือกล่องยังมีเรื่องกับผมบ่ครับ
บ่ล่ะครับ
เออเนาะ เบาผู้ก้าวเล่าไปหรือเปล่าครับพี่น้องคลิปนี้ แต่ว่าแบบสนุกสนานนะครับนะ เนี่ยพี่น้องป้องไปครับผมมาแล้วมาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้มาเอาให้มันไปหวานครับผมเนี่ย
อันนี้ไปว่านทั้งในกับปลูกก็
ครับ
ก็ได้เกิดนะครับเด้อ
เอามา ครับ
พี่พี่ได้ไปว่านทั้งในไว้เดี๋ยวบอกครับ
ย่างเด้ครับโอ้เบาผมแต่ว่าอยากไปวานไว้อยู่ดิ
เออ
ลองเบิ้งลองเบิ้ง
มันก็ยากนะครับมันก็บ่คือบ้านเฮาแล้วครับ
ปุ๋ย เนาะ
บ้านเฮา
ปุ๋ยครับปุ๋ย
คุยครับ
ปุ๋ยข้นนะครับ
ครับผมสองช้อนชานะครับผม
เอ้ ย
น้ำตาลนะครับ ต้องเติมน้ำตาลกับมะนาวน้ำปลานะครับผม
ครับ
ครับผม อ่า
เรียบร้อยครับพี่น้องป้องไปครับนี่อันนี้น้ำ
ครับผม น้ำตาลนะครับ
ครับผมน้ำตา
น้ำตาลนะครับ
ลน้ำตาลครับ
ประมาณสอง สองช้อนโต๊ะนะครับผม
ให้มันบอกไงคือมันออก เปรี้ยวหวานครับผม
เปรี้ยวหวานครับผมเปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มเนาะ
เป็นเป็นเป็นสูตรของวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นส่วนมากจะชอบเปรี้ยวหวานนะครับผมแล้วก็น้ำตาล
ครับผม ใส่ จักหน่อย
น้ำปลานะครับ ประมาณ
น้ำปุระ
น้ำปลา
จักหน่อย
จังหน่อยครับ
ครับผมเอานี่ลงไป
ใส่เยอะมากไปไม่ดีนะครับผม
อันนี้ให้มันหอมเด้พี่น้อง
ครับผม
บางคนบ่ใส่
อันนี้ก็คือซอสหอยนะครับนางรมนางรม นางรมนะครับไม่ใช่นางโลม
แมนพี่น้องแต่ว่า คือว่าง่ายเนาะพี่น้องป้องไปสู่ต้น มาอยู่นี่เมืองนอกมันบ่ค่อยมีบักนาวสด
มันมันหากินยากนะครับอยู่นี่
หากินยากผมก็เลยแบบว่าได้สั่งซื้อมะนาวผง
ครับผม มะนาวผง
จาก เมือง จากเมืองไทยล่ะพี่น้องป้องไปก็ได้เอ้าให้บ่าวอมใส่มันก็นะบักนาวผง
โอ้ โอ้ちょっと待ってください。
เฮ้ย
お、硬いですね。
ไต้
ああ、硬い硬い。お、硬い。
ขัตตะนั่นนี่ขัตตะ
硬い。
อ่ะขัด
あ、
อุอิบไปนี่
いっぱいね。ちょっと
พาบุง จุ๊บไป
あ、
พี่น้องป้องไปอันนี้
ちょっ
นิฮงโกครับผม
ปั๊บปั๊บปั๊บ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับแต่รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปนะครับ
ครับผม
ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผม
เอาลองบาดเรียบร้อยพี่น้อง
ครับผม เอ่อไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก Sorry is number โทรบ่ได้หรอก
สุดยอดครับผม อ๋อซิมเบิ้งบ้าอมเป็นไหน
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการชิมนะครับผม
มา
จักสิเป็นจังไรเดี๋ยวครับ
อู้หน้าตาเป็นตัวแซ่บแท้
อืม
แก้วครับพี่น้องสุดท้ายปุ๊บ
จ้า
โรยด้วย ห่ำป่ำงานนี้ห้องก็ห่ำป่ำครับผม
ห้อมป่อมครับ ครับผม
เรียบร้อยเนาะ ปานี้ แล้วเด้พี่น้องป้องไปอันนี้คือน้ำจิ้มครับผมบาร์บีคิว อีกจังหน่อยทา
บาร์บีคิวหูหมูนะครับ
ครับผมทาไปเบิ้งบาร์บีคิวน้ำกันครับพี่น้อง
ครับผม
กินน้ำกัน อยากให้พี่น้องมาอยู่มากินน้ำกัน คนไทยในเมืองนอกครับผม เพราะว่าใช้ชีวิตมันก็อยาก ลำบากแน่อย่างน้อยแต่ก็ สู้ๆทุกคนครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ
โควิดนะครับ
จังไรก็อ่ะ บ่าวโพกะ เป็นกำลังแรงใจซอยสู่ทุกคนครับผม
ครับผมไปใส่มาใส่กะอย่าลืมป้องกันตัวเองดูแลตัวเองนะครับใส่แมสนะครับผมใส่แมสอ่าล้างมือนะครับล้างมือโดยเจลแอลกอฮอล์นะครับเพื่อป้องกันนะครับอ่าโควิดแพร่การแพร่ระบาดของโควิดนะครับผม
สู้ อืม ครับผมใส่แมสดีที่สุดครับผมแต่ว่าถ้าล้างจอกล้างจานนี่ใส่เมียดีที่สุดครับถ้ามีเมีย
ครับผม โอ้ยสั้นไล่มาได้วะครับ
เอาแก้ โอ้ได้
แก้ว
ได้แล้วบาทนี่ได้มาแต่ไสเนาะครับนี่
โอ้ โอ้ โอ
อ๋อพี่น้องติดตามกันต่อไปครับ
้ ครับผม
ครับพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเนาะ หลังจากที่เข้ามา รายการในเรียบร้อยผลสุดท้ายบาร์บีคิวครับผม
ย่างครับผมย่างผม
นี่
ไม่ก้อนซุกเหรอครับ
ไว้
ส่วนมาก <laughs> อันที่มันใหม่นี่ก็อืมอยากแห้งในจักหน่อย
ใจห่อนนะครับวัยวัยรุ่นกับใจห่อนธรรมดานะครับ
ครับ อืมอาเซรุ นิฮงโกะอาเซรุ
อาเซรุอาเซรุ
อาเซรุ ครับนิฮงโกะใจห่อนครับผมเพราะว่า
เพิ่นมาอยู่ญี่ปุ่นโดนครับเพิ่นก็เลยเว้าญี่ปุ่นเก่งครับผม
<laughs> อยู่ญี่ปุ่นโดนแต่ยังบ่ได้โดนครับอยากโดนครับ
<laughs> อยากโดน
<laughs>
แจ๋ว
แก
มาอยู่ญี่ปุ่นแต่หนาไปทางกินนะครับเบิ่งแต่หนังจีนหลาย
เอามา ครับโอ้ อันนี้นี่ มัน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 แม่นว่านั่นที่มันดำนี่มันมันมันใหม่นะครับพี่น้อง
เป็นหยังครับ
คือ ซอสซอสซอสธรรมชาติครับผม
ซอสธรรมชาติ
<laughs> มา พี่น้องว่างไปหลังจากที่ อันนี้แล้วปุ๊บบาดนี้เฮากะ
มันมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการซอยแล้วครับผม
สุดท้ายแล้วมาบาดนี้ซอยเด้อครับผมซอย
ซอยครับ
บ้าอม
อาจจะมืดจังหน่อยครับ
มัก มักยังไงครับผมมักซอยที่ๆหรือซอยห่างๆครับผม
ว่า โอ้ได้ทั้งสองครับผม
โอ้โหบ่ เอา
แจ๋ว
ครับเอาเบิ้งบ้าอมบ้าอมเองเลยเนาะ
โอ้ โอ้
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าซอยทีๆครับผม
เออ
ซอยที่ยิบยิบแต่ว่าหัง นะ
โอ
นะ
้
เออนี่เขาเอิ้นว่าซอยทีๆครับผม
โอ้
อืม
อยากจับอยู่แต่จับบ่ได้
มันรอดแม่นว่าครับผม
มันร้อน ครับผมโอ้
โอ้เป็นไงพี่น้อง
เอาจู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 เบิ่งจะข้าวให้ผมมึงนะครับเป็นจังไดจูจูเบิ่งนะครับผม
มา เฮ้ยเนาะจุบ่ครับผม
อ่าครับจูจูเบิ่ง
มา
ใช่ครับผม
เอื้ออีตะ
ว้า โอ้อีตา
อาเสะ
อัส
เฮ้ยนี่ห้องก็
เอา
ขั้นมันได้นะ
เอา
ลองเบิ่งพี่น้องป้องไปเอ้ย มา
โอ้ครับ
นี่เด้อ
โอ้ อืมเป็นแต่แซ่บแต่น้อ
ผม นี่ครับพี่น้องป้อง้ไป
โอ
อู้นี่น้ำจิ้ม
โอ้ย
สูตรบ้าโอมเฮ็ดสุดยอดครับผมคนอีหลีวะ
โอ้ย
พี่น้องป้องไปเอ้ยมาบาดเอ้า
นี่ละ ผมน่ะ
ว้าวมากครับผมอืม
ผมน้ำข้นเสมอ
อื
<laughs> เสียเป็นบ่ครับแต่ผมลองมึงนะครับ
ม มา
สูตรอุบลเป็นจังไหนเนาะ คือตอนหน่อยเด้อ
มา อืม
อืม แซ่บแจ๋ว
ครับพี่น้องลองไปเอ้า
อืม
แป๊บนึง
จังไรก็ฝาก
ยำก่อน
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวหนุ่มนาพนมคนโก
บ่าวโพหนุ่มนานครพนมคือว่า เป็นกำลังแรงใจให้กันน้ำในครับผมคนไม่การในงานอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะ
ครับผม
ใช้ชีวิตอยู่เมืองหน้าเมืองนอกเมืองไหนกันเอ้าสู่ชีวิตพี่น้อง ให้กำลังแรงใจพวก คนที่ตกการตกงานโควิดโควิด ลำบาก
จังไรก็
สู้ๆครับผม
สู้ๆครับผม
คือกันคือผมละ ฝนตกแดดออกฟ้าฮ้อง ได้เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง
ครับผม
สู้ชีวิต คือเก่า
สู้ๆ
ครับเอ้าเอาคลิปนี้กะ เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจน้ำกันนะครับผม
แจ๋ว
ว่าหยัง มันใหม่แล้วครับผมสิฟ้าพี่แค่ละครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครั บ